สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่องครีมเกมมิ่งค่ะทุกคน วันนี้นะคะครีมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปทัวร์บ้านหลัง บ้านแห่งหนึ่งนะคะ ไม่แน่ก็อาจจะเป็นวังเป็นที่แห่งหนึ่งนั่นแหละค่ะที่ คือเอาจริงๆเนี่ย ตั้งแต่ครีมเล่นซากุระมานะครีมไม่ได้มาที่นี่เลยเพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นนะคะไม่กี่วันนี้เอง ก็ขอบอกเลยนะว่าการเล่นเกมซากุระเนี่ยก็คือแบบ สนุกมากอ่ะชอบอ่ะทุกคนแล้วก็มีม้าตัวนี้ด้วยนะทุกคนเนี่ยม้าน้องน่ารักมากเลยอ่ะ ใช้กำลังม้าดีกว่านะคะ คือแบบมันเหมือนกับว่าตอนที่แบบ สมัยก่อนๆที่เขาใช้ม้ากันนะทุกคน เฮ้ยเราอยู่ไหนแล้ววะ เอ้าเฮ้ยมันจะเกินไปไหมอ่ะมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่ค่ะทุกคนโอ้โหมันอาจจะวุ่นวายหน่อยนะ อ่ะ นี่ค่ะตั้งแต่เราเข้ามานะคะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนชั้นที่1นะคะ แต่เราว่าเราปล่อยให้น้องมาเนี่ยไปทำอะไรของเขาดีกว่านะเราไปกันเถอะนะคะ มาทุกคน ขั้นที่2นะคะก็จะเป็นนี่เลยทุกคนนี่ค่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน นี่ค่ะประตูหูนี่ค่ะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นแล้วก็มีอะไรนี่คะ เหมือนแบบ คนใช้แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเหมือนกันนะคะ ในนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะทุกคนไปเราไปดูเอ้ยอย่าตามมาดิ แป๊บนึงทุกคน ในนี้นะคะก็มี ไม่มีอะไรทุกคน เอาจริงๆห้องแบบนี้เราไม่อยากถ่ายหรอกเพราะว่ามันแบบมันมีหลายห้องมากแล้วเหนื่อยมากทุกคน แล้วเราออกยังไง อ่ะนี่นะคะแล้วก็ไปขั้นต่อไปกันเลยนะคะ คือเวลาที่เราพูดผิดเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้หูห้องนี้ว่างมาก ว่างเกินจะไป นี่ค่ะแล้วก็ปรับหน้าให้ยิ้มแย้มหน่อยเนาะห้องนี้ว่างชะมัดเลยไม่ต้องรีวิวอะไรมากหรอก <laughs> ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะคือเราแค่จะมาแบบ ทัวร์เฉยๆบางคนรู้แล้วเนาะก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็ ต้องขอโทษที่เราไม่รู้อ่ะทุกคนแล้วก็แค่อยากจะมาทำคลิปแบบนี้เฉยๆอ่ะ อันเนี้ย คือเรามาแล้วใช่ปะแล้วมันก็แบบ มันจะหล่นลงไปเราขี้เกียจคือเราไม่ยอมหล่นลงไปหรอก ไปค่ะ ไปดูชั้นต่อไปกันเลยนะคะ ชั้นนี้มีอะไรบ้างนะ ก็จะเป็นห้องแบบ ห้องรับประทานอาหารนะคะ ห้องนี้จะเป็นก็ห้องรับประทานเหมือนว่าคนเยอะอะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน แล้วว่าห้องนี้ก็ห้องนอน ใช่ค่ะทุกคนมันเป็นห้องนอนนะคะ เอาจริงๆอะห้องนี้คือห้องเดียวรวมกันหมดเลยนะ แต่ว่าเขาให้แยกประตูเฉยๆ ไป เราไปกันเลยดีกว่านะคะทุกคนนะ และชั้นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แต่คือโคตรประทับใจเพราะมันสวยเนาะ นี่ทุกคน คือมันเป็นแอ่งน้ำอะ แล้วก็แบบเหมือนสระว่ายน้ำเลยอะทุกคน แล้วคือนี่เรามีอะไรให้ดู คือมันเป็นน้องหมีอะ เหมือนแบบท่ออะ ไม่ใช่ท่อ เป็นเหมือนก๊อกน้ำอะ แล้วก็เป็นรูปหมีอะทุกคน แล้วก็ปล่อยน้ำลงมานะ เหมือนสูบน้ำนะ คือถ้าเราอยากจะมาอาศัยอยู่นะ สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือห้ามเวียนหัวนะ เพราะว่ามันมี หลายชั้นมาก แล้วก็ คือแบบพื้นบันไดอะไรนี่ค่อนข้างเกะกะพอสมควรเลยนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะลำบากถ้าจะมาทำคลิปหรือว่าอยู่ที่นี่ใช่ไหม แล้วก็ขอบอกเลยว่าถ้าที่ไหนมันว่างๆเนี่ยเราก็ต้องเอาของนะ อย่างเช่นที่นอนของเรา เราจะประดับด้วยอะไรก็ได้นะคะ แต่โคตรประทับใจอันนี้เลยอะ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะ นี่เป็นชุด ที่เราแบบเวลาจะอาบน้ำอะเราก็จะเปลี่ยนเป็นชุดนี้ใช่ไหม เราลองกันหน่อยแม่ นี่ โอ้โห สบายไม่ไหว นี่นะก็คือคนที่หน้าตาแบบได้อาบน้ำได้เล่นน้ำอะไรแบบเนี้ยทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่ามีชั้นต่อไปไหม อ๋อ อันนี้เป็นชั้นที่แบบว่าสุดแล้วนะทุกคน นะคะ เฮ้ย ลืมเปลี่ยนผ้าเด้ ไปแบบนี้ก็ไม่ได้นะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะทุกคน คือเราก็มาทำให้แค่นี้แหละ เพราะว่าคือเราเนี่ย โอ้ย ปีหลังคาแล้วหนึ่งนะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดใจให้ด้วยนะคะทุกคน มันอาจจะไม่สนุกนะ แต่เราก็พยายามทำนะทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ บ๊ายบายนะ เจอกันใหม่นะคะ